ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ต้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะคะเขาเฉามากเลยค่ะ ใบเหี่ยวนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าพอใช้สูตรนี้แล้วเขากลับมาสวยค่ะ สวยกว่าเดิมใบใหญ่กว่าเดิม สีสดสีชัดมากๆเลย อยากรู้ว่าเป็นสูตรอะไรไปชมในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราก็มีวิธีการดูแลบอนสีมาฝากค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ และกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้จะเป็นวิธีการดูแลบอนสีแบบไหนนะคะ ไปค่ะ วิธีการดูแลบอนสีที่เราจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็คือ ตัวช่วยทำให้บอนสีไม่เฉาค่ะ นี่เลยนะคะ ใช้เพียงแค่2สิ่งนี้ทำง่ายมากๆค่ะ เมื่อใช้แล้วนะคะ จะช่วยให้บอนสีไม่เฉาค่ะ เพราะว่าเมื่อเวลาเราเปลี่ยนกระถางนะคะ หรือว่านำน้องออกมาจากตู้อบนะคะ น้องเขาจะมีอาการเฉานะคะ แบบเปลี่ยนกระถางแล้วเอาไว้ด้านนอกมากเกินไปก่อนจะนำเข้าตู้นะคะ หรือว่าน้องเขาแบบว่าโดนแดดเยอะเกินไปค่ะ พอต้นบอนสีมีอาการเฉาเนี่ย เราจึงต้องใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อทำให้น้องเขากลับมาฟื้นคืนสวยงามเหมือนเดิมค่ะ โดยเราจะใช้อุปกรณ์นะคะ ก็มีนี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือผงชูรสค่ะ หรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ นี่นะคะ ยี่ห้อใดก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีน้ำสะอาดนะคะ น้ำเปล่าค่ะ และฟอกกี้สำหรับฉีดพ่นค่ะ ปิ้วๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ วิธีทำนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เราใช้น้ำนะคะ ไม่ถึงครึ่งแก้วใหญ่นะคะ หรือว่า 280 ml ค่ะ ก็จะเป็นขนาดที่ปริมาณที่ใส่ฟอกกี้อันนี้พอดีนะคะ เพราะว่าฟอกกี้เราเนี่ยเป็นฟอกกี้อันเล็กค่ะ 280 ml นะคะ ก็ใช้น้ำ 280 ml ค่ะ อุ๊ยหลุดมือ นี่นะคะ เอาแล้วก็นำน้ำใส่แก้วหรือว่าถ้วยผสมไว้นะคะ 280 ml แล้วเราก็ใช้ผงชูรสนะคะ เนื่องจากว่าเป็นฟอกกี้เราขวดเล็กเนี่ย เราก็ต้องใช้ผงชูรสในปริมาณน้อยค่ะ ก็คือใช้1หยิบมือค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ M100 เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แล้วก็ใช้ครึ่งฝาค่ะ นี่นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังครึ่งฝา เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้ แล้วก็นำไปเทใส่ฟอกกี้นะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆเทลงไปในฟอกกี้นะคะ ก็ได้พอดี1ฟอกกี้พอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ ก่อนจะนำไปฉีดพ่นบอนสีค่ะ ไปดูวิธีการใช้กันค่ะ ดูต้นนี้นะคะ สีปาดของเราเนี่ยดูใบเขาสิคะ ใบเขาเฉาเหี่ยวๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาโดนแดดมากเกินไปค่ะ เราก็จะฉีดนะคะ ฉีดพ่นตรงหน้าดินค่ะ ก็ฉีดไปแบบนี้เลยนะคะ ให้ทั่วๆหน้าดินค่ะ ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยฟื้นคืนกลับมาไม่เฉานะคะ แล้วก็เราใส่ผงชูรสและเครื่องดื่มชูกำลังลงในฟอกกี้ผสมน้ำเนี่ย ก็คือน้ำก็จะเป็นตัวช่วยทำละลายนะคะทำให้เขาเนี่ย ดูดซึมได้เร็วค่ะ เพราะว่าผสมกับน้ำแล้ว พอฉีดลงไปที่หน้าดินเนี่ยเขาจะซึมลงดินแล้วก็รากของบอนสีจะดูดซึมได้เร็วค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะคือสีมหาโพธิ์ค่ะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะที่เราเคยลงรูปในเพจไปนะคะ ที่เขาสวยมากค่ะ ตอนนี้เขาเฉาแล้วก็ดูเหี่ยวๆมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งแยกหน่อแล้วก็เปลี่ยนกระถางไปค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาบำรุงเขานะคะ ให้เขาฟื้นขึ้นกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะ ตรงหน้าดินค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะ ก็ใช้อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ฉีดต้นที่โทรมนะคะ หรือว่าต้น ที่เฉาใบเฉาอย่างนี้นะคะ แล้วเขาจะค่อยๆฟื้นคืนกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ ฉีดเพียงอาทิตย์ละ1ครั้งเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยก็ต้องขอตัวไปดูแลบอนสีนะคะ คอยไล่ฉีดตามหน้าดินของต้นที่เฉาๆก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีสาระน่ารู้อะไรมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ